จริงโอลิเบีย ทุกคนแพงมากแพงกว่าแม่ขายอีกนะคะสองหมื่นวอนประมาณห้าร้อยกว่าบาทเลย กล่องหนึ่งนะคะกล่องจะอยู่ข้างหลัง นี่นะคะทุกคนด็อกเตอร์จีนะคะ ด็อกเตอร์จีในโอลิฟยังขายสองหมื่นนะคะ แพงกว่าแม่อีก สองหมื่นประมาณ หกร้อยเลยนะคะ หกร้อยกว่าบาทอะแอนตี้อาร์นะคะ จี้เอาแม่เอาไหน กินด้วยกันเนาะ
ก่อนเอา
กะฮูแล้วเอาไหน
ที่มันมามีน้ำตาลนะ
เออนี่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 เออ
นี่นี่นี่เออ
นี่นะคะเราไปชิมกันอร่อยทุกอย่างเลยนี่ แกะซี ลามันเนี่ยน่ะมันจะเหนียวเหนียว ข้างในครีมชีส <laughs> มาตะลุยกิน เราเจ็บเปิ้ลแล้ว
น้ำหนักครึ่งกิโล
<laughs> อร่อยบอกเลย
ไม่ อยู่สามวันน้ำหนักครึ่งโล
เป็นครีมชีสข้างในนะคะ อืม เปรี้ยวๆเหมือนโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ย หวานๆหอมๆมีอัลมอนด์ด้วย อืม ร้อนๆอร่อย <laughs> พายายมาเที่ยวก่อนกลับไทยอ่ะ
อืม
อืม อืมอร่อย
เรา
อืม ไดโซของไดโซมีแต่ของน่ารักดูแก้วน้ำนี่เหรอ อุ้ยกระปุกเหรอ น่ารักไม่ไหว ทุกสิ่งอุ้ยแก้วน้ำดูดิ หมี่พลู น่ารักมากห้าพันวอนร้อยสามสิบกว่าบาทน้อยสี่สิบ มาเมโมดนี่เนี่ย
แม่มดเนี่ย
เออ อันนี้เหมือนละมุดแต่ไม่ใช่มันเป็นกีวี
อันนี้องุ่นมันเหรอ
เออ ไม่เอานี่
ว่าทำกำทำมา
ไม่เอา ห้าพันวอนซื้อไปให้หลานรัก
มันจะไหนมา
<laughs>
เพื่อน เพื่อนเอาใบห้าพันให้แม่มัน
เอาให้ไปหมดแล้ว
เออนั่นแหละว่ามันมี
พอไหมเอาอีก
พอดี โอ้ชอบหน่อย
แต่แม่ว่าใบแม่หาใบห้าพันไม่เจอ
คนตลาดนี้ก็คือแบบผลไม้สดแล้วก็เยอะมากเลย ง่วงไงง่วงไงหลับแล้วก็พอตื่นมาก็รีบออกมา
ว่าเขียวนี่สามพัน
ว่าแต่ฉันไม่มีสติ
ดูเห็นไหมเดินไปเดินมานี่ถูกกว่าสี่พันแต่ว่า
ว่าแต่ฉันไม่มีสติ
ความสดมันไม่เท่ากัน
นี่ไงหมื่นหนึ่งสองลูกทำไมแพงคะวะ หมื่นเดียว
ลูกมันใหญ่แต่ว่าช้ำแล้วนั่นน่ะ
เออมันทำ
ตรงนี้มีแต่ผลไม้ไม่มีอาหารเลย แถวนี้มีแต่ร้านผลไม้ทุกคน แข่งกันขายสุดฤทธิ์เลย ชิจัง พันชันเกาหลีนะทุกคน
ซื้อไปไว้ได้ไหม
ปูดอง
ถูกไหม
ปูปูกรอบ ปูน้อยกรอบ
คุณไหน
อืม
เกะกับปุกวะเนี่ย
จ้ะ
สามร้อยกรัม สามร้อยกรัมได้ประมาณสองสามหัวเนาะเนาะ
สองหน่อแม่หมื่นสาม
สองเนาะ อู้อันนู้นอันใหญ่ โสมนะคะทุกคนโสมสามร้อยกรัมหมื่นสามนะคะ อันนี้หมื่นหนึ่ง อันนี้เศษนะคะไว้ใส่ต้มไก่อืม ข้าวโพดต้ม เขา แย่งกันซื้อนะ ตอนนี้ยายปีกกำลังหาดูเมล็ดผักนะ <laughs> ค่ะ แบบสดอ่ะเอาไปต้มเอง ใช่ไหม
อีกสามสี่
이거 얼마예요?
สามร้อยสิบห้า สิบห้าอันพันหนึ่ง ยังไม่ถูกนะ
อืมเอาไปต้มเอง
อืม
ซื้อไปจิมก่อนมันไม่เหมือนเป็ดไทยนะ
อืม
เป็ดอะไรไม่รู้
อันนั้นนึ่งเอา
<laughs> เป็ดเทศหรือเปล่า คำซามิดา
แ
ไอ พากันมากินนี่นะคะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาล่า เมนูเขานะคะ เอาหม่าล่าเนี่ย อ๋อก๋วยเตี๋ยว ร้านเวียดนาม มีไหนเส้น
เส้นดำดิ่งอยู่ในข้างล่างบอก
<laughs> เส้นอยู่ไหนไม่เห็นเส้นเลย
ต้องกินได้กินผักอะไร
นี่ไง
โอ้ยน่ากินนะเนี่ย
แต่ว่ามีใบมะกรูดด้วยนะ ใบมะกรูด
เว้ยแต่
เส้นมัน
ต้องมา รสชาติจะเป็นอย่างไร ชิมน้ำสิ
ที่มานะ
เดี๋ยวก็นะอย่าพึ่งนะ แม่ นี่นะแม่ ใส่เลยแม่
เผ็ด
เปรี้ยวหวานปะ
ปรุงไหม
มาเปรี้ยวบะหวานไม่ก็เผ็ด
มันต้องปรุงก่อนนะยาย
อืมไม่รู้จะปรุงอะไร
นี่ไงสองอย่าง
อืมไม่เอาแล้ว
มันเผ็ดอย่างเดียวไม่เปรี้ยวไม่หวานค่ะนะ แล้วฉันจะรสชาติแบบไหน
แล้วแกสั่งอะไรมา
มาล่า ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งสไตล์เกาหลี
แม่มันจนแทนไปกินนั่น
ต้มยำกุ้งปลอม
ถอยน่ะอันนั้นละหรอ
มันก็สวยอยู่ดีนะ ได้
เต้นไหนเตี้ยมาสอกกันนะ
อืม
พี่เปิ้ลไปเขาเลยไม่ได้กินร้านปิด
ตรงไหนวะ
มาสอกไงว่าจะพาไปกินไม่ได้ไป
ไม่ถึงสักทีแม่หนูไปทีไรหนูเหนื่อยเหนื่อย
เอาละ ติ๊กต็อก ไม่ติ๊กต็อกก็เลียว <laughs> ช่วงนี้เขาไอ้นี่เล่นโซเชียลนะฮะ ชิม ยายบอกว่าเผ็ดอย่างเดียวไม่มีรสชาติอื่นเลย อือหือ เผ็ดมาก แต่ไม่มีความเป็นต้มยำเลยนะคะ รสชาติก็คือก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะคะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเลย แต่ว่ามันก็อร่อย
อ๋อแม่ แม่ มันไม่หมด
นี่นะคะทุกคน อันนี้รสอะไรนะ หม่าล่านะคะ หม่าล่าที่ไม่เหมือนหม่าล่าเลย
ซาร่า
ฉัน คิดว่ามันน่าจะมาจากหม้อเดียวกัน น้ำซุปเดียวกัน
แม่พูดจริงนะ
<laughs> แค่เปลี่ยนท็อปปิ้งเฉยๆ
ถ้าเปลี่ยนเป็นใบไอ้นี่บ้านเรานะเจ๋งเลยกัญชา
<laughs> ทุกคนดู จักรสชาติไหน
กินก่อน
ตอนนี้เขา ฟรีสไตล์แล้วกัญชา
เป็นร้านที่แบบว่า
อืม
เดินมาแล้วเจอนะคะ ทุกคนกินชิมน้ำซุปก่อน
ที่น้ ชิมหน่อยสิ
อืมมันก็อร่อยแบบอ่อนๆอืมอร่อยอยู่
อร่อยนะ
แต่ว่ามันไม่ได้แบบเข้ม แบบลิ้นชาหม่าล่าอะไรอย่างนั้น มันก็ได้อยู่
โอ้
ได้อยู่เนาะ
ได้เลยแม่อร่อยเลยแม่ชิมดูไม่ได้ปรุงอะไรเลย
มันมันไม่แบบเหม็นเหม็นเยอะอะแบบเหม็นกลิ่นหม่าล่าเยอะไป
อืม
แต่ของพี่เปิ้ลเผ็ดนะ
อุ้ยน่ากินอ่ะอร่อยด้วยรสชาติอร่อย เผ็ดฉันก็ของยายเดียวกันปะ
เส้นมันเส้นเล็กมากทุกคนนะ จู้ยำอร่อย
น้องไปไหนแต่ละแถวนี้
ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามคนไทยขายเออคนเกาหลีขาย
เก่งปะล่ะ
อันนี้นี่แล้วใหญ่เลย ต้มยำ
อืมปรุง
ต้มยำกุ้งไทยอยู่ในร้านอาหารเวียดนามแต่
เดี๋ยวคนเกาหลีท
คนเกาหลีทำ อันนี้ก็จะเป็นสามสัญชาตินะคะ
ำต้องคำอะไรก่อน
สามสัญชาติ
โอ้คิดถึงลูกขึ้นมาทันที
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไทย
คิดถึงว่าขึ้นมาทันที แม่มันชอบกินแบบนี้นะ
พูดอะไร
ลูกสาวหนู
ต้มยำไทยอยู่ในร้านเวียดนามคนเกาหลีเป็นคนทำ
พรุ่งนี้ไปเรียนเลยไม่ค่อยได้ออกไปกินเท่าไหร่
พรุ่งนี้มันอยู่มออะไร
มหนึ่งแล้วค่ะ ลูกสาว เหลือแต่
อร่อยมาก
เหลือแต่อะไร
อันนี้ก็อร่อยจริง
หมด มีน้ำพุด้วยนะทุกคน อ๋อ ก่อนรับเด็กๆนะคะต้องไป กินกาแฟก่อนนะคะ
ต้องเพิ่มพลัง ไปเพิ่มพลัง
<laughs> อาจจะได้กิน อาจจะไม่กินกาแฟอาจจะกินชาไข่มุกหรืออะไร เพราะว่ากินกาแฟแล้วนอนไหมหลับ ร้านกาแฟก็จะอยู่ ใกล้ๆโรงเรียนนะคะเดินไปกินก่อน อากาศเริ่มดีแล้วนะคะเริ่มแบบไม่ไม่หนาว ไม่เย็นไม่อะไรแล้ว ลมแบบเย็นนิดๆแต่ว่าไม่ไอ้นี่แล้วยังรู้สึกว่าร้อนแล้วนะตอนนี้ <laughs> นี่นะคะร้านนี้เลยเมกานะเพิ่งมาเปิดข้างบ้านนะทุกคนของกินเขาเยอะมากดูขนมขนม วันนี้จะลองนี่วันนี้จะลองสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ อุ้ยกับอันนี้น่ากินนี่นะคะสั่งเป็นสตรอเบอรี่ลาเต้ของคุณยายเป็นสตรอเบอรี่เอทนะคะเยลลี่รูปหัวใจ แล้วก็เป็นคุกกี้มัชเมลโล่นะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปฝากเด็กๆดีกว่าสตรอเบอรี่ มันเป็นคุกกี้แบบอันนี้เป็นมัชเมลโล่ต่างๆหักเลยค่ะแม่ หักกินเลย <laughs> ใจมือมันเออ หักกินเลยมันเป็นคุกกี้นะคะ
ค่ะ
ชาเขียว มัชเมลโล่นะ อืม อร่อยไม่หวาน
ตีก้นเหรอ
เนื้อสตรอเบอรี่อะ มันดูดไม่ขึ้น ส้มกินวิปครีมตรงนี้ เอาคุกกี้จิ้มดีกว่านะ ชื่อพุงเอาปังไปให้เด็กๆนะคะขนมปัง นี่นะคะได้มาแล้วลุงแถมมาให้หนึ่งตัวนะคะ เมื่อกี้ทักลุงว่ามันเกินมาตัวหนึ่งลุงบอกว่าเออกูแถมอย่างอะไรประมาณนี้นะคะภาพเป็นภาษาเกาหลีลุงลุงบอกว่าหยิบให้กับมือจะไม่รู้ได้ยังไง เอาไปให้เด็กๆนะคะเดี๋ยวไปรับเด็กๆหลังเลิกเรียนค่ะ너 뭐해? 야, 씨, 그렇게 하지 마. 이 묶어가야.
ครีมถั่วของ
크림 아니면 땅콩? 아니, 그러니까 팥, 팥, 팥? 땅콩 아니? 아.
กินไหมอืมกินไป เหลือให้อยู่นานแต่เด้อ <laughs> เอ้ยอะ นั่นแหละค่ะเอาครีมมาอันนะครีมเหลืออันเดียวของมันเนี่ย งอปังนะคะ หรือว่าขนม อืมใช้ครีมอร่อย ทุเรศได้
너는 어디에 있을까? 어디서 무얼 할까?
อืม
난 궁금 해.
รอบๆลมเย็นมันมาก
왜 이렇 게 설 레일 까?
เย็นสบาย
내 마음 말해볼까? 지 금 은 어 디 있 을까?
คุณแม่ต้องไปตากแดด ยืนตากแดด
다른 누굴 만날까? 찾아갈까? 난 더 이상은 못 참겠다. 고백을 해볼란다. 좋아할 테다. 네 달콤한 향기에 취해볼란다. 우리 같이 한잔할까? 오늘부터 너를 꼬셔볼 테다. 너도 좋아할 테다.